คุณพงษ์ครับ มีคนมาขอพบ
นี่คุณแมวรู้หรือเปล่าครับว่า พนักงานบริษัทตัวเอง เอาเวลางานมาทำเรื่องอื่น
ผมเอารถของเมย์ที่จอดไว้ที่นี่
ถึงขนาดยอมทำเรื่องเล็กแค่นี้ ให้คนอื่นเชียวเหรอครับ
เมย์ไม่ใช่คนอื่น
แล้วอย่างคุณเนี่ยคุณแวว เขาเรียกว่าอะไรครับ
นั่นมันเรื่องของผม ไม่ใช่เรื่องของคนอื่น
แต่ผมกับคุณแววพันธ์ ความจริงแล้วก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลกันนะครับ
รถของเมย์อยู่ที่ไหน
อยู่ในที่ปลอดภัย เจ้าของมาเอาคืนได้เสมอ
ผมนี่แหละเจ้าของ เพราะเมื่อเช้านี้ เมย์เขาขายรถคันนี้ให้ผมแล้ว
ถ้าคุณยศอยากจะช่วย ก็ ช่วยทำตามเรื่องที่เมย์ขอเมื่อกี้ ได้ไหมคะ
ตกลงนี่เมย์จะขายรถให้ผมจริงเหรอ ผมบอกแล้วไงว่าถ้ามีเรื่องอะไรให้บอกผม ไม่ต้องเอาอะไรมาขายหรอก
พี่เมย์จะเอาเงินไปคืนคุณพงศธรเหรอคะ
เมย์เอาเงินคุณมาเฉยๆไม่ได้หรอกค่ะ ต่อให้รถของเมย์ราคาไม่ถึง5 ล้าน เมย์ก็จะหาอย่างอื่นมาขายให้คุณจนครบให้ได้ เมย์ไม่อยากเอาเปรียบคุณ เพราะเงินมันเยอะเกินไป
นี่ ไม่ต้องเอาของอะไรมาขายผมทั้งนั้นแหละ นะของแบบนี้มันอยู่ที่ความพอใจของแต่ละคน เงิน5 ล้านน่ะ จริงๆสำหรับผมไม่ได้เยอะอะไรหรอก ถ้าทำเพื่อเมย์
โอ้ยอยากพูดแบบนี้ได้บ้างจังเลยอ่ะ
เก็บของเอาไว้เถอะเมย์ นะ เดี๋ยวจะให้ยืมโดยไม่คิดดอก และก็ไม่มีระยะเวลาการคืนเงินด้วย
เมย์ ขอบคุณคุณยศมากนะคะ แต่เมย์ขอพูดตรงๆ เมย์ไม่เคยคิดจะยืมเงินคุณยศเลย เมย์อยากเป็นเพื่อนกับคุณโดยที่ไม่มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยว แต่ถ้าเมย์ต้องเลือกระหว่างเป็นหนี้เขากับเป็นหนี้คุณ เมย์เลือกคุณค่ะ
เช็ค5 ล้านบาท ผมเอามาคืนคุณแทนเมย์
ผมบอกคุณแล้วไม่ใช่เหรอว่า คุณเมธานีติดหนี้ผม ไม่ว่าใครก็ใช้แทนไม่ได้ คุณเมธานีต้องมาชดใช้เอง
นี่คุณไม่เข้าใจเหรอว่าเมย์เขาไม่อยากเจอคุณ
แต่ผมอยากเจอเขา อยากยุ่งกับเขา
แต่ผมไม่ยอม
แล้วคุณจะห้ามผม ห้ามในฐานะอะไรล่ะครับ
ผมเป็นเพื่อนเขา ผมก็มีสิทธิ์เป็นห่วงแล้วก็ปกป้องเขาไง
งั้นถ้าคุณห้ามไม่ให้ผมยุ่งกับคุณเมธินี ผมยุ่งกับคุณแววพันธ์ จะได้ไหมล่ะครับ
คุณเอาผู้หญิงมาพูดแบบนี้ ยังมีความเป็นผู้ชายอยู่อีกเหรอ
แล้วคนที่มีผู้หญิงของตัวเองอยู่แล้ว แต่ยังไปเที่ยวยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นอยู่ เขาเรียกว่าอะไร
ยิ่งผมได้ยินคุณพูด ก็ยิ่งเห็นถึงทัศนคติของคุณว่ามันต่ำขนาดไหน ผู้ชายกับผู้หญิงคบกันมันต้องมีแต่เรื่องแบบนั้นเหรอ <laughs> แต่อย่างว่านะ ไม่ว่าผมจะพูดอะไรออกไปอ่ะมันคงจะทำให้ความคิดต่ำๆของคุณมันสูงขึ้นไม่ได้หรอก นี่ รีบรับเงินไปซะ เรื่องนี้มันจะได้จบๆ
เก็บเงินของคุณคืนไปนะครับ เพราะว่าที่ผมช่วย คุณมัณฑนาไม่ได้ช่วยคุณเมธินี ถ้าคุณมัณฑนาไปขอร้องให้คุณช่วย บางทีผมอาจจะรับเงินนี่ก็ได้ แต่ได้ยินมาเหมือนกันนะครับว่าคุณมัณฑนา ก็ไม่ได้ชอบหน้าคุณสักเท่าไหร่ ใช่ไหมครับคุณทรงยศ
แค่อยากจะมีสักวิธี ให้ฉันได้มีเธออีกครั้ง ไม่ว่าต้องทำทุกหนทาง ขอแค่เธอไป ยังคงเฝ้าหวังเสมอมา เพราะเธอขึ้นมาเคียงข้างกายเปลี่ยนฟ้าครึ้มฝน ให้ กลาย เป็นฟ้างดงามได้ไหม เฝ้ารออยู่ตรงนี้ เพื่อเห็นสายรุ้งอีกครั้ง ได้ไหม